อันนี้จ่ายค่าต่อรถน้องๆตรงนี้
ใช่ค่ะ ยี่สิบบาท
ครับผมน้องจ๋าพี่ถามหน่อยขนตาทำร้านไหนจ๊ะ
นี่มาเลยตรงนี้
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าต้นน้ำนะครับ บ้านน้ำราดครับเพื่อนๆครับ ที่อำเภอบ้านตาขุนนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับเดี๋ยวเพื่อนท่านไหนนะครับ มีความสนใจที่กำลังจะมาที่นี่อยู่พอดีนะครับ จะได้ดูข้อมูลตรงนี้เป็น guideline นะครับค่าบริการค่าจอดรถนะครับเพื่อนๆครับก็อยู่ที่ สิบ บาทสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์สี่ล้อนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ บาทครับส่วนรถที่มีขนาดเกินสี่ล้อขึ้นไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ารถที่มียางอะไรคิดกี่บาท
รถรถยนต์มีสี่ล้อ มียางอะไร เออวะใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ เข้าใจคิดเนาะ ว่างนะดูแล้วว่าง ในบริเวณลานจอดรถนะครับเพื่อนๆครับก็จะมีร้านกาแฟนะครับ ระหว่างจะไปเล่นน้ำเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอร้านอาหารแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูราคาก่อนนะครับ ลองดูราคาให้ ราคาก็เป็นราคาปกติครับเพื่อนๆเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเลยดีกว่า จะได้ ไม่เหนื่อยไม่หิวเวลาอยู่ข้างใน เพื่อนๆมาเที่ยวนี่ต้องกินตุนก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเข้าไปข้างในเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เอาอาหารเข้าไปเลยแม้กระทั่ง
น้ำเปล่า
น้ำดื่มแบบเนี้ยเขาก็ยังไม่ให้เอาเข้าไปเลยนะครับ เราก็ต้องกินข้างนอกเข้าไปเลย
ดีเนาะแบบเพื่อป้องกันแบบว่าไม่ให้มีขยะเนาะ
จะได้ไม่มีขยะน้ำก็ไม่ได้พี่ครับเพื่อนๆเดินตรงเข้ามานะครับ แล้วก็จะมาเจอกับนี่ครับ จุดลงเรือจุดชมป่าต้นน้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะพายเรือก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้เลยฮะ บอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆครับว่าอันนี้คือการ vlog นะครับเพื่อนๆก็จะอาจจะไม่ได้ดูมุมภาพที่มันสวยงามเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าจะเอามุมภาพที่สวยงามเนี่ยผมมั่นใจว่าผมต้องมาตอนเช้าเพราะว่าตอนนี้ผมเดินอยู่ระหว่างทางที่เป็นทางเดินที่จะไปลงเรือนะเพื่อนๆผมได้ยินเสียงคนแบบลั่นเลยอะโอ้โหนั่นแสดงว่าหมายถึงคนน่าจะเยอะมากๆน่าดูเลยอะไรอยู่ในป่าวะ โอ้โหกลัวจะเป็นไอ้นี่ดิบอง ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะลงเรือครับเพื่อนๆครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะเตรียมเรือให้ครับส่วนจุดที่เล่นน้ำก็จะอยู่ด้านนู้นครับผม ไปลงเรือ นี่ครับเพื่อนๆการพายเรือครั้งแรกของน้องจิ๊บครับพายได้ไม่ยาก ค่อยๆพายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ยากครับเพื่อนๆ อ่าไปครับ
เดี๋ยวยังไงนะ
สามกิโลน่าจะประมาณเจ็ดชั่วโมงกันดูแล้ว
ไงบ้างฟ้าเขาพายดีไหม
ใช้ได้เลยตอนแรกจะให้น้องจิ๊บพายครับดูแล้วไม่น่ารอดครับเพื่อนๆเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะเดี๋ยวพายไปชนเขา
แต่น้ำก็ใสอยู่นะคะแต่ว่าโซนโซนที่เราพายเลยก็คือมันมันก็มันก็ไม่อะไรนะไม่ได้ใสมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว พลิกพลิก เฮ้ยมัวแต่ดู
อันนี้คือบรรยากาศในโซนพายเรือนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้เรามาวันอาทิตย์เนาะคนก็เยอะมากค่ะ
ฮัลโหล
<laughs> ถ้าเข้ามาที่ป่าต้นน้ำบ้านราดนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาท ส่วนถ้าพายเรือนะคะ ก็จะคิดคนละ สี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาถึงท่าลงเรือเนี่ยค่ะ เขาก็จะถามว่า ให้คนพายให้ไหมก็จะเป็นแบบเหมือนมัคคุเทศก์น้อยค่ะ น้องก็จะพายได้เหมือนกัน แต่ว่าเราอยากลองพายเองเราก็เลยนั่งมา <laughs> วิวภาพและเสียงอาจจะดูตื่นเต้นนิดนึง เวลาบ่ายโมงคนเยอะมาก แดดเมื่อกี้ตรงโซน
ผมว่าต้องชนกันแล้วแหละดูแล้ว
เออจะจะชน
ต้องชนกันแน่เลย
โอ๊ยป้าไปไหนป้าไปไหนก็ ป้าไปไหนป้าเข้าป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป้ามึงเข้ามาทำไม
คือเรือมันพายยากมากเลยครับ ผมว่าพี่ผมต้องชนพี่เขาแล้วล่ะดูแล้วขออนุญาตชนนะครับพี่ ผม ไม่เบรกไม่ได้เรือ เดี๋ยวหมุนก่อน
เป็นกิจกรรมที่แบบสนุกสนานมากค่ะทุกคนพายเรือกันไปหมุนกันไปชนกันไป
ไม่มีเลนที่แน่นอน
ไม่ไม่มีเลนที่แน่นอนไม่ใครชนไม่เราชนเขาก็เขาชนเราค่ะ ต้องบอกว่าการพายเรือครั้งแรกคือเป็นอะไรที่เหนื่อยมากทุกคนคือแบบเหนื่อยจริงๆดูสิคะการพายเรือครั้งแรกของจิ๊บ
ใช่ครับตอนแรกว่าจะให้จิ๊บมาพายหมุนไม่ลูกข่างเลยพอพอพอกันที
แล้วครั้งแรกของจิ๊บเป็นไง
ก็ถือว่าดีถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าเวลาซ้ายมันซ้ายสุดอ่ะ มันไม่รู้จักวิธีคัดนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับบางทีก็ถือว่าผ่านเดี๋ยวพายอีกสักสองสามสี่ห้าทีร้อยทีนะครับน่าจะน่าจะเริ่มพายเป็นแล้ว
เพราะฉะนั้นการพายเรือครั้งแรกวันนี้ของจิ๊บก็คือผ่านค่ะร้อยคะแนนเต็มให้กี่คะแนน
เอาแบบเราเป็นแฟนกันนะ
เออ
ร้อยคะแนนก็ให้เก้าสิบครับ
เอาแบบพูดจริงๆพูดเรื่องจริง
มึงนั่งรถเถอะ นี่ครับเพื่อนๆครับนี่คือการโชว์การดิฟเรือครับอ๋อยังไงนะ ไม่ใช่แค่รถนะครับที่ดิฟได้นะครับนี่ดูครับผมผมดิฟเรือโชว์ฮะอ๋อ
ต่อแล้วมือหัว
ไป ผมเงินความคือกินกระบอกกับแม่ไปทุกคน เอา
ไม่เอาแบบนั้นนะป้าของจะเปียกเด้อ
ความเรือล้มไปแล้ว
มีเรือล่มค่ะทุกคน
หันหัวเรือไปทางซ้าย ต้นหนกลางใบ
เนี่ยเนาะมาแบบพายให้เป็นสนุกกว่านะ
สนุกดีมันก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกอะไรครับมันเป็นเรือใหญ่ครับนั่งไม่จมหรอกครับเพื่อนๆครับแต่ว่าข้อดีของตรงนี้ก็คือมันเย็นมันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าฟินๆสบายๆขึ้นตรงไหนรูปหรอ
เออ
ขึ้นตรงไหน ได้
อ๋อเดี๋ยวจะมีน้องค่ะก็ไปป้าลองดูน้อง
ที่ลอยลงด้านล่าง
ก็จะมีน้องพา ขึ้นไปด้านบนนะคะ
แล้ว
นี่เราถึงท่าเรือรอตายแล้วค่ะรอตายแล้ว แต่ว่าอากาศก็เย็นสบายอุ้ยทำไมวันนี้ฟ้าแบบพายผิวมากเลยอะแบบสุดยอด
นี่ครับ
ฟ้าเปียกน้องหมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วเอาเลยเอาเลยนี่ไม่เห็นเลยจริงๆ หยอกหยอก
เต็มน้องเลย
น้องบอกน้องบอกถ้าไม่มีกล้องกูพลิกเรือมาแล้ว โอเค และตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันเพื่อจะเล่นน้ำนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นตรงนี้นะครับจะเป็นเด็กๆนะครับแล้วก็มีผู้ปกครองพาเด็กๆมาเล่นนะครับ ห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้ามานะครับห้ามเอาบุหรี่เข้ามานะครับเพื่อนๆคือห้ามทุกอย่างเลยนะครับยกเว้นกระเป๋ากล้องที่เอาเข้ามาได้นะครับแล้วแต่สำหรับคุณแม่ลูกอ่อนนะครับสามารถที่จะเอาขวดนมเข้ามาได้นะครับแต่ต้องผสมแล้วเท่านั้นนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบห้านะครับเป็นวันหยุดนะครับเพื่อนๆก็จะมีน้องๆเด็กๆนะครับมาเล่นน้ำกันเยอะแยะมากมายแบบนี้ครับผมเพียบเลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆว่าอันนี้มันคือการ vlog นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีมุมสวยๆให้เพื่อนๆชมแน่นอนนะครับอันนี้คือแบบของจริงเลยเรียวๆนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับเพื่อนๆสำหรับเด็กๆนะครับ และนี่ก็ต้องมีเพลงนี้ขึ้นมาเลยตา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  ตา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  สวนสยามทะเลสุราษฎร์ตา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  ตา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 
เดี๋ยวจะส่งพี่เอ็มลงไปเก็บภาพบรรยากาศน้ำข้างล่างให้ดูนะคะว่าใสขนาดไหน
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับบ้านป่าน้ำราดนะครับคือพยายามดำไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายไปดำดำ
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด
ฮะ เออป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดคือพยายามดำเพื่อนๆฟังเสียงผมดิผมแช่น้ำประมาณสามชั่วโมงอ่ะเพื่อหาช็อตถ่ายรูปแบบ คือคนมันเยอะมากครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหามุมหาเหลี่ยมชิงจังหวะจากโคนกันหน้าดูเลยแบบโอ้โหไปสู้กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับเพื่อนๆครับ คนที่สบายสุดคือนี่ครับมานั่งอยู่ร้านกาแฟสบายเลยเสียงผมไปหมดแล้วเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ก่อนตรงนี้เลยนะกันนะครับเพื่อนแล้วเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับสุราษฎร์นะครับและก็สำหรับภาคใต้เก้าสิบจังหวัดนะครับเอ้ย
เก้าสิบวัน
เก้าสิบวันกับสิบสี่จังหวัดภาคใต้ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.